ริปดูหมูเด้ง
แล้วก็หมูเด้งไปเปลี่ยนด้วยตัวนั้น
ร้องเหมือนหมูเด้งเลย
มันเดิน
นอน
คาปิบาร่าทำหน้าไงลูก
อ๋อเช็ดปากให้น้องโอ้โห เมื่อไหร่จะตื่น
เช้ามากครับวันนี้ เราไปด้วย
ไหมอัญญา
True Leasing Good morning ลูกสาว Good morning ลูกสาว เป็นไรอะลูก
เห็นไหมคะอันนี้เห็นไหมคะ
ก็รถของเราจะจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม พิกัดก็คือสวนสัตว์เขาเขียวนะครับผม
อย่างกับนั่งเครื่องบิน
We would like to introduce Mini Coach, which is ready to serve everyone with safer
ผู้ร่วมขบวนการ
เรียกว่าเป็นขบวนการ
ทริปดูหมูเด้ง
หมูเด้ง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 
หมูเด้งยังไม่พอ
ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ เวลาตี 5นะจ๊ะ เราต้องรีบไปก่อนที่คนจะอพยพมาดูหมูเด้ง
เราจะไปเปลี่ยนนี่ไงเอาพนักงานไปเปลี่ยน พนักงานดูแลหมูเด้งเนี่ยเป็นคุณแม่มามี แล้วก็หมูเด้งไปเปลี่ยนด้วยตัวน่ะ
โอ้แฮมเมอร์แฮมเมอร์นี่ โอ้มีจริงมีจริงมี
พี่เอ็มอาจจะใช้มือชกกระจกแตกได้เลย
เออใช่เพราะมันตกใจมาก
นี่มาเอา ลาเต้แล้วกันครับ ครบแล้วจ้า เราเดินทางกันต่อ ไปเที่ยวไหม
อ๋อไปกับฟ้า
พี่ฟ้าพาไปดูหมูเด้ง
เฮ้ยป้าเอ็มอยู่ไหนอะ
มาดูซิป้าเอ็มอยู่ไหน
โอ้โหโฟ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค
หมูเด้งเต้นยังไง หมูเด้งเขาเต้นยังไงคะ สนใจใหญ่เลย
มาไอ้มาพ่อเก็บนี้
มาป้าจับให้ไหม
ไอ้มาเห็นโปโปยัง
เขายังไม่ฉี่ เปิด
โอ้ยสว่างทันที
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนเรียกหมูเด้งดิหมูเด้งไหนพูดดิ หมูเด้ง
ดูเด้ง
ถ้า
หมูเด้งเต้นยังไงลูก
โจเจโจเจโจเจ
โอ้ยเรา
ร้องเหมือนหมูเด้งเลย
ไม่ร้องลูกร้องไหม
อัญญาคือหาว เดี๋ยวมานับกันดีกว่าวันนี้อัญญาหาวกี่ครั้ง
ถึงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel เย้ วันนี้เรามาที่สวนสัตว์เขาเขียวครับทุกคน
ใช่ค่ะวันนี้พาลูกๆมาเที่ยวสวนสัตว์นะเราจะพามาดูพี่หมูเด้ง
ใช่ ตอนนี้ก็คือฮิตมากๆเลยดัง
แล้ววันนี้นะคะเราก็มากับรถ Touristing นะคะ
แล้วเผื่อไม่เช้าขนาดนี้เนี่ยคนจะแน่นมากเลย เราอาจจะไม่ได้เจอพี่หมูเด้งนะ ก็เลยให้ Trueleasing ช่วยพาพวกเรามานะครับนี่ออกมาตั้งแต่เช้ามาก
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ
อัญญาเจออะไรคะ ลิง
แล้วสีอะไรอ่ะ สีอะไร
ลิงจักจักเปล่า
ลิงจักจักเหรอ bye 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 อีกแล้ว
bye อย่างเดียว
อ๋อไดโนเสาร์เหรอคะ ไดโนเสาร์มันร้องยังไงไหนทำให้ป้าเอ็มดูสิว้าวใช่ไหมคะ อุ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย
คราวที่แล้วที่มากับพี่ธีร์กับน้องพีอะเราก็มาดูที่กรงฮิปโปเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นน่ะ
ไม่เห็น
เขายังไม่เกิด มีแต่พี่เขาชื่ออะไร แต่ว่าตัวก็ยังเล็กอยู่นะ
แม่มาลินะครับผมอันนี้คือคุณแม่ของหมูเด้งฮิปโปโปที่อายุเยอะที่สุดในประเทศไทย เขาว่างั้นนะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
เด้งเต้นยังไงหมูเด้งเต้นยังไงคะไปแล้วไปแล้ว
เขาไปเลย
อ่ะดูดูหมูเด้งคนนี้หมูเด้ง
น่ารักไหมคะ น่ารัก น่ารักไหมคะ
ไหนหมูเด้งอยู่ไหนลูกชี้หน่อยชี้หน่อย
หมูเด้งอยู่ไหนชี้ที่ไอวาชี้ที่
ไหนเด้งสิเด้งเด้งหน่อยอะหมูเด้ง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 
แล้ววันนี้นะคะด้าจะมาเด้งเด้งเด้งคนเดียวไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะวันนี้ด้ามากับครอบครัวซุปตาฟันน้ำนมที่ครอบครัวนี้มาทีไรครอบครัวใหญ่ตลอดจ้ะวันนี้เจอกันเลยนะคะ กับพ่อบีแม่ออยแล้วก็น้องไอวาและน้องอัญญาค่ะ
สวัสดี
ค่ะเอาหมูเด้ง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 เด้ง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 ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีคุณผู้ชมกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะไปไหนนะคะน้องพี
ไปโรงเรียน
เออใช่ วันนี้เรามาถ่ายกันก็คือวันธรรมดานั่นเองเสียดายน้องพีน้องทีไม่ได้มาดูหมูเด้งกันเลยเนาะเอามาเปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ใครเต้นได้เจอหมูเด้งนะเร็ว
เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ใครจะได้ไปเที่ยวลูกไปเจอพี่โปโป
อัญญากับไอวาวันนี้รู้ไหมลูกวันนี้เราจะไปดูอะไรกันคะไปดูอะไรลูกหมูเด้งไปดูไดโนเสาร์
หมูเด้ง
หมูเด้งลูกหมูเด้งเอ๊
หมูเด้งสิ
พร้อมซ้อมเต้นแล้วเขาบอกซ้อมเต้นแล้ว
อุ้ย นี่ไง ใครเอ่ย
ตื่นแล้วพี่หมูเด้ง
ว้าว
หมูเด้ง
หมูเด้ง
มันเดิน
เด้งเด้งเด้ง น่ารักมากเลยอ่ะ นอนตรงนี้เลยเหรอลูก เนี่ยน่ารักไหม
No no no
อืม
No no no
นอนเด้ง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  ชอบไหมลูก ชอบ โอ้ย โอ้ย
รถมาแล้ว
ไปไหมล่ะไปอายาไป
<laughs>
ฮะ เอาไปหาลิง
ยิ้มหันมองกล้องลูกมองกล้องหนึ่ง
อัญญาอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะมีเสือ
อุ๊ยอัญญาเสืออยู่ไหน tiger อยู่ไหนหนึ่งสองสาม tiger อยู่ไหนลูก
นี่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 นอนหมูเด้งนอนนี่ไหวอยู่ไหม ป้าไปก่อนก็ได้
เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากนะครับ รอ8โมงแล้วดูฮิปโปโปหนึ่งตัวลุกขึ้นมา เคารพธงชาติแต่เขาดูแบบยังอยู่ในน้ำอยู่เลย เฮ้ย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 เขาเหมือนจะขึ้นเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูรู้จักไหมเนี่ยธงเคารพธงชาติยังไง เฮ้ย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 อ้าว
อีกนาทีเดียว
ระวังระวัง
ปี
เบบีเหรอใช่
ยังไงดี8โมงแล้วนะ เขาจะเปิดเพลงไหมเนี่ย หรือเราร้องเองไหม เราเพิ่งรู้นะครับว่า แม่มะลิไม่ใช่แม่ของ หมูเด้ง
แม่มะลิเป็นฮิปโปโปไม่ใช่ฮิปโปแคระ แม่ของ
โจน่า ก็แก้นะครับเมื่อกี้แม่มะลินะครับผมคือแม่ของหมูเด้งเขารับเขี้ยวเขารับเขี้ยวเขาหมั่นเขี้ยว เขาหมั่นเขี้ยวใคร
บ๊ายบายพี่หมูเด้งไป
บายบายพี่หมูเด้งเดี๋ยวค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไหนบายบายพี่หมูเด้ง
จุ๊บบายจุ๊บบาย
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงโซนยีราฟแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารยีราฟกัน
นี่คือเอาจิตมาด้วยหรือเปล่า
กำลังถอดอยู่ถอดอยู่
ยะ
ยับ
สวย
สวยหลา
ยีราฟมันมัมๆอยู่เปล่าใช่ไหม
ทักทายยัง สวัสดีค่ะกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมารยาทงาม เอ๊ะสวัสดีกับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อัญญา ไปอยู่กับทีมงานแล้ว
อยู่ได้กับทุกคน
ใช่อยู่ได้กับทุกคนส่วนไอวานั้นจองพี่ฟ้า โอเค go go ไหม go go ไหม
โกแม่วา
go go
เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นๆกันบ้าง
ไหนนกอยู่ไหนนกอยู่ไหน
โอเค
เราจะเข้าไปในกรงนกนะลูก ไหนกรงนกอยู่ไหน ไอวาไปเข้ากรงนกกันไหมไปไหมคะ
ไก่ไก่ลูกไก่ไก่
สวย
ไอ้วาไก่
ใช่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
เหมือนเราไปหาหมอแล้วหมอฉีดยาชาชาที่ไหน ไหนไหนไหนนกร้องไงแล้วลูกร้องไง นกเยอะเลย ว้าวมันบินหนีเราไปแล้ว
พี่ฟ้ามองหาของกินละมีเซเว่นด้วย
นอกจากฟ้าก็เอ็มนี่แหละ
เขาเดิน
กินนมก่อน
เป็นนะป้าเอ็ม เขาเดินเป็นปิ้นเป็นนะ
โอเคไป
โชว์ในห้องแอร์นะเดิน
โอ้ย
มีอะไรกินเนี่ย
ของฉันจะช่วยฉันจะทำให้ลำบาก
ขอบคุณครับ ว้าว โอเค พักก่อน กองทัพเดินด้วยท้อง
แต่น้องบัวน้องสาวบีมอะนมเยอะมากนะเลี้ยงลูกแฝดแบบไม่มีนมผงเลยอะเออ แล้วยังมีเก็บเป็นตู้ๆเลยอะกินนมมันจะหลับ เดี๋ยวเปลี่ยนโปโกะเนาะ
เอาแบ่งแบบนี้นะให้เธอ เด็กๆจะข้าวไข่ลูก
พักกินนม10 นาทีแล้วนะ
กินข้าวไปเลย
อ๋อพี่ฟ้ากินลูกชิ้นปิ้งเอามาแล้ว สักหน่อยนะ
เจ๊เอาวันใหม่แล้วกัน
พูดภาษาใต้สิ พูดแบบเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันน่ารักดีชอบพี่อ่อนกับป้าเอ็มเขาเป็นเพื่อนกันเขามาจากใต้ คนสมุย
นี่คนตรัง
ป้าเอ็มสมุยตอนตรัง
อ๋อตรังกับสมุย
เจ๊เอาอันไม่เลย
ว่าอย่าง
หัวมันกัดไม่ออกนมมาเลยตอน
ดู ไอ้นั่นลูกชิ้นนั่นเลย
มันมีความแบบมุ้งมิ้งน่ารักอ่ะ
อันนี้เผ็ดค่ะลูก
<laughs> อยากกินป่าไปดูนู้นอยากกินอะไร
ขอบคุณค่ะ
โดนัท
เลอะมากมาเช็ดมือก่อน
เอาช้อน
นี่ไงช้อนอยู่นี่ลูก
เอาไอติมหรืออะไร
เขาจะเอาช้อน
เขาเรียนแบบที่เขาเวลามีของกินเขาต้องวิ่งไปหยิบช้อนหยิบจานมา ไอ้ว่าแบ่งกับน้องนะคนละครึ่งนะเดี๋ยวกินไม่หมดหรอกชิ้นมันใหญ่ โอ้
มัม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 แบ่งได้ป้าขอหน่อยขอหน่อยได้ไหมคะเผ็ดไหมลูก
เขาจะไม่แบ่งเพราะว่ามันเผ็ด
ขอกินคำหนึ่งได้ไหม
อัญญาให้พ่อกินคำหนึ่ง
กินคำหนึ่งได้ไหมคะ มันเป็นยังไงลูก เผ็ดไหม ไม่สนใจเลยสนใจ อันนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ว่าเวลาข้างบ้านคุยกันแล้วก็คือแบบเขาทำอะไรอยู่อัญญา อัญญาเรียกไม่สนใจเลยเพราะข้างบ้านดูข้างบ้านอยู่
นี่อะไร
ข้าวไข่นุ่ม
มาแล้วไอ้ว่าค่ะ เย้ข้าว
หิวข้าวอ่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยอ้ำ มื้อเช้า
อาหารของคนลดความอ้วนเหรอเนาะ
<laughs>
พริกไทยพริกไทยไม่ใส่เอาไม่มีพริกไทย
มากเลยนะ
ไม่ได้แหละเนอะ
ไหนขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมถือทั้งสองมือแน่ อุ้ยเดินหนีเลยอ่ะเดินหนีเลย มีทั้งสองอันแบ่งอันนึงได้ไหมคะ
หนีแล้วหนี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 
ฮะได้ไหมได้ไหม
ช่วยด้วยใครช่วยด้วยหน่อย
ได้ไหมเผ็ดไหมบอกก่อนเผ็ดไหมบอกก่อนเผ็ดไหมอุ้ยให้ด้วยป้าดากลัวว่ามันเผ็ดเผ็ดไหม เผ็ด <laughs> โอ้ยถ้าเผ็ดป้าดาไม่กินอ่ะคืนได้ไหมคืนได้ไหมคะป้าดาคืนได้ไหม
อัญญากินอะไรลูก
คืนได้ไหม
อัญญาแบ่งพ่อได้ไหม
ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
ขอไม่เคยได้ ตัวอะไร อะไรคะ สาวสาวน่ากลัวไหม ตกใจไหมคะ ตกใจ ป่ะ ไปดูเพนกวินกัน อุ้ยนี่ไงคาปิบาร่า อัญญาทำหน้านิ่งๆเหมือนคาปิบาร่าเลยนะลูก
มันนิ่งอยู่แล้ว
ซึ่งก็ทำอยู่แล้ว อุ้ยเสา
เอ๊ะไหนเสาเห็นเสาไหม
เสาอยู่ไหนเสา
ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อัญญาทำไมไปอยู่ในนู้นน่ะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ตัวนู้นนะตัวนู้นหน้าเหมือนอัญญาเลย หน้าเหมือนอัญญา
หนูยักษ์มันคือหนูยักษ์ป้าคาปิบาร่า
เหมือนไหม
หนูยักษ์ใช่หนูยักษ์คือหนูยักษ์เนาะ
เหมือนอัญญาปะ
มันคือหนูยักษ์แต่พูดหนูยักษ์ หนูยักษ์ <laughs> เนี่ยมีคนบอกว่าอัญญาหน้าเหมือนคาปิบาร่าไหนดูซิ
มีคนเคยถ่ายรูป
เหมือน
เหมือนไหมลูก
ตา
ตาใช่ใช่
แล้วก็หน้าแบบ
หน้า
ไหนไหนไหนมองกล้องมองกล้องเหมือนไหมคาปิบาร่าทำหน้าไงลูกโอ้ ตลก
เหมือนไหมคะ
มานี้ป่ะเคี้ยวไง มา อ๋อ กูดไหนกูดอาหารอร่อยทำไงกูด
โอ้ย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 ไอ้บาพ่ออยู่ไหน bye bye สามคนสามคน คิดถึงพีพีเลยเนาะ คิดถึงไหมคิดถึงเฮียไหม โอ้โอ้ซิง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  นี่เราอยู่ตรงช้างนะเพราะว่าใช่ไหมถึงช้างยัง โบกมือลาด้วยนะ พี่แมว
ดูได้ห้ามจับพี่นะ เดี๋ยวพี่ตกใจนะ เราอะไปปีนผาหมดไม่ได้ลูกเราตัวใหญ่เหมือนกันนะลูก
ทำไมอ่ะน้องลงเดินเหรอ เข้าเอวได้ไหม เข้าเอวแล้วไปเราไปดูพี่ช้างกันดีกว่าไปดูพี่ช้างไป
ไปดูพี่ช้างไหม
เราไปดูพี่ช้าง
แล้วพ่อกับหมามีทำงานก่อนแป๊บนึง เรายังไม่มาเลย
อร่อยมาก
เสร็จงานแล้ว ไม่ได้ถ่ายต่อเลย เอา หลับหมดละ
ดีแล้ว
หลับเลยหลับเลยแล้วคือไงเนี่ยกลับเลยเหรอ
กลับเลยจ้ะ
ไม่แวะไหนแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวรออยู่
อ๋อปนุธามนี่
กำลังทำอยู่กำลังคั่วพริกคั่วเกลืออยู่
ถึงบ้านแล้วนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ไม่ได้มีใครต้องอยู่กับหมูเด้งเป็นตัวประกัน
โอเค
เขาบอกว่าไม่เอาอันนี้ตัวใหญ่ไปกินเยอะ
ไปเจอตัวอะไรมา
ยักษ์
อันไหนนะ
ยักษ์แล้วเจออะไรอีก
เจอตัวอะไรมาบอกเขาก่อนไหนเล่าให้นะโบฟังซิไปเจอตัวอะไร
มีลิงไหมลูก มีไหมคะ
ไม่มี คนนี้บอกไม่มีคนนี้บอกมี
มีนกไหมมีนกไหมเจอหมูเด้งไหมคะ
ไม่ใช่
เจอไหนหมูเด้งเขาเต้นยังไงนะ
เดี๋ยวต้องไปรับพี่ชายต่อ เพราะว่าคิวรถยังไม่หมดนะครับ
มีด้วย
ทูริสซิ่งยังอยู่กับเราภารกิจยังไม่จบ
เขาต้องรับท่านประธาน
ต้องไปรับท่านประธานตัวจริงก่อน
ใช่
ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน
มาก่อนดิ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ไหนอะไหนเต้นหมูเด้งให้พ่อดูก่อนสิทำไง
ไม่ไปกล้องไหน
อร่อยมาก
ก็ต้องใจดีทำเลี้ยงฉลองหมูเด้ง
ใช่ป้าดูหรือเปล่าคนนั้นอะ
ก๋วยเตี๋ยวคุก อร่อยมาก โกโก้
ไป ได้เวลาไปรับลูกชาย
ใหญ่ขนาดนี้โออาขนาดนี้ไปรับลูก
แล้วก็ยืนข้างด้วยยืนข้างแล้วโผล่หน้ามา ลาซาด
ราซา ราซา
เมื่อเช้าก็พูดอยู่ว่าพ่อจะมารับเขาไหม
โอ้มาสิ
ใครพ่อจะมารับไหม อย่างนี้สักคันสิ สี่ล้อก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นหก
สี่ล้อสี่ล้อ
เดี๋ยวฉันขับให้
โอ้ยปากดี เดี๋ยวถึงตอนนั้นจริงๆอะ รถมันใหญ่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ไอ้ป้าขี้บ่น โอ้ยอีหนูน้อย
รอรับนะ เร็วๆนะ ว้าว
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีครับทุกคนยัง
หาที่นั่ง หาที่นั่งค่ะที่นั่งค่ะ
เลย
หาที่นั่งค่ะเด็ก
ทำไมอะลูก
ขอบคุณครับทำไงล่ะลูก
มามี
เมื่อเช้าใครมาส่งหนู
ป้าปูกับตะโบ
อ๋อเหรอ
ป้าอะไร ป้าหนูป้าหนู
ป้าลี
วันหลังพ่อจะพาหนูไปดู หมูเด้งที่น้องหมูเด้งนะโอเคไหม
วันหลังเราไปดูบูได้ไปบูบูพาป้าปูไปด้วยป้าปูไปค่ะ
ไม่เอา
ไปค่ะไปก่อนค่ะ ไปค่ะ
ไม่ไป
ไปค่ะ
ไม่เอา
หนูจะบอกให้พ่อหนูมากินด้วยเลย พ่อหนูไม่ชอบนั่งเรือพ่อหนูกลัวอยู่แล้ว แต่หนูชอบ
ๆกลัวอะไร
นี่ใส่ชุดเหมือนกันเลยนะ เป็นทีมเดียวกันเลยนะเนี่ย
ใช่ แค่ไม่ได้ไป
เสียดายเลย
แค่ไม่ได้ไป
น่าพาลูก แล้วน้องพีว่ารถคันนี้จะขึ้นทางด่วนได้ไหม
แต่ไม่คิด I hope so.
แล้วพี่ต้องโดนจับปะเนี่ย
เพราะอะไร
คาด belt อยู่เปล่า
เขาจับแล้วเออ
คาดอยู่ใช่ไหม
เห็นไหมหนูคาด belt น่ะตำรวจเลยไม่จับเลย
อ๋อเช็ดปากให้น้องโอ้โห say thank you ยังนะพี่ โอ้พี่ธีน่ารักจังเลยขอบคุณนะครับ
จะไปไม่กลับตอนนั้น
ไม่ไปแล้วลูก
เหนื่อยแล้ว
กลับบ้าน พี่เขาจะได้กลับบ้านด้วย
ใช่เพราะพี่เขาก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
หนูลงไม่ได้หนูค่ะพี่เขาพี่ลงไม่ได้
เอ้าเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ โอเค อ่ะ ไปลง
บ๊ายบายนะนนท์
บ๊ายบายนะนนท์บ๊ายบาย น้องพีพาทัวร์หน่อยไหนแนะนำหน่อย แนะนำหน่อยลูก
มันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างรถโรงเรียน ฉันไปซื้อรถมาทำเป็นรถโรงเรียนดีกว่า พี่ออยซื้อรถใหม่เลย
ได้เวลาซื้อ
รถแล้วนี่ โออา
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะป๊าป๊า
ไปแล้วขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ตรงนี้เปิด
มารยาทงาม
เปิดยังไง
ไม่ต้องเปิดลูก
ไปด้วยถึงบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับยังขอบคุณครับด้วยลูก
ค่ะ
องศายังเบี้ยวอยู่ แต่เดี๋ยวจะฝึกใหม่ ขอบคุณครับ
พี่รับแป๊บนึงนะจ๊ะ
ว้าว ของติดต่อเอาเขาได้บันไดบ้า
ใช่ มันเยี่ยมมากเลย
One two
three เย้ โอเค ขอบคุณนะครับ Trueleasing แล้วเราจะจบคลิปแค่นี้นะครับผม
Happy trip
Happy Trip นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าครับกับ Beam Oil Channel บ๊ายบาย
อัญญามาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยอัญญาบ๊ายบายก่อนเร็ว
อ่ะ
บายบาย
ป้าแตนด้วยครับ